อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนภาษาอาหรับเพื่อการท่องเที่ยวกันนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่ 47 นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูประโยคแรกของวันนี้กันเลยนะคะ ประโยคแรกของวันนี้นะคะ อ่านว่า ตอลับตุกุรฟะบิฮัมมามนะคะ ตอลับตุกุรฟะบิฮัมมามนะคะ แปลว่าผมขอห้องที่มีห้องน้ำในตัวได้ไหม อันนี้ใช้เมื่อตอนที่เราเนี่ยอยู่โรงแรมนะคะ แล้วเราก็บอกความต้องการนะคะ ว่าเนี่ยตอลับตุกุรฟะบิฮัมมาม ผมขอห้องที่มีห้องน้ำในตัวได้ไหมมาดูคำศัพท์กันนะคะ ตอลับตุ ตอลับตุ ตอลับตุเนี่ยแปลว่าผมขอ เป็นคำขอนะคะ ว่าแบบผมขอนะคะ แล้วก็คำว่ากุรฟะนะคะ กุรฟะ กุรฟะ กุรฟะนะคะ แปลว่าห้องนั่นเองนะคะ ห้อง อาจจะห้องอะไรก็ได้ ห้องพัก ห้องอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คำที่สามนะคะ คือคำว่าบิฮัมมาม โอ้ มันค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยว สาม นะคะ ก็คือบิฮัมมามนะคะ ก็คือหมายถึงว่าที่มีห้องน้ำนะคะ ที่มีห้องน้ำ แล้วเราก็แปลในตัวเข้าไปให้มันแบบเป็นคำ เป็นประโยคมากขึ้นนะคะ ก็คืออ่านว่าตอลับตุกุรฟะบิฮัมมามนะคะ ผมขอห้องที่มีห้องน้ำในตัวนะคะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูประโยคที่2กันนะคะ เป็นประโยคคำถามเนาะ ประโยคที่2ตรงนี้นะคะ อ่านว่าฮัลอินดักชัยจุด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 นะคะ เว้นไว้แล้วก็ให้เราเนี่ยเติมคำที่เราต้องการที่จะถามไปนะคะอย่างฮัลอินดักชัยนะคะ คุณมีอะไรที่จุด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 บ้างไหมนะคะมาดูประโยคกันก่อนคำศัพท์ คำว่าฮัลนะคะ ฮัล ฮัลเนี่ยแปลว่าแบบว่าบ้างไหมในประโยคนี้นะคะ ฮัลเนี่ยแปลว่าบ้างไหมนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาคำว่าอินดักนะคะ อินดัก อินดักเนี่ยแปลว่าคุณมีนะคะ แปลว่าแบบคุณมีไหมอะไรประมาณนี้ แล้วก็คำว่าชัยนะคะ ชัย ชัย ชัยตัวนี้นะคะ แปลว่าอะไรก็ได้ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งใดก็ตามนะคะรวมๆนะคะ เราจะอ่านว่าฮัลอินดักชัยนะคะ คุณมีอะไรที่จุดๆๆๆบ้างไหมตอนนี้มันรกนะคะ เดี๋ยวขอลบก่อนต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของคำศัพท์กันนะคะ คำศัพท์นะคะ คำแรกนะคะ ก็คือคำว่านี่เลย คำนี้นะคะ คำนี้นะคะ อ่านว่าอะซันนะคะ อะซันนะคะ อะซันเนี่ยแปลว่า ดีกว่านะคะอัฮซันเนี่ยแปลว่าดีกว่านะคะต่อมาศัพท์คำที่สองนะคะคือคำว่าอักบัรนะคะคำนี้เนี่ยอ่านว่าอักบัรนะคะอักบัรนะคะแปลว่าใหญ่กว่านะคะอักบัรนะคะแปลว่าใหญ่กว่า ต่อมานะคะคำศัพท์คำที่3นะคะอ่านว่าอัรคอสนะคะอัรคอสนะคะเนี่ยคำนี้นะคะอ่านว่าอัรคอสนะคะแปลว่าถูกกว่าถูกกว่า ส่วนคำที่4นะคะคำสุดท้ายของวันนี้นะคะอ่านว่าอะดะนะคะอะดะนะคะแปลว่าเงียบกว่านะคะอะดะนะคะแปลว่าเงียบกว่าเดี๋ยวเราจะลองเอาคำศัพท์มาเติมในนี้ตรงนี้กันนะคะอย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะบอกว่าคุณมีอะไรที่เงียบกว่าไหมก็คืออาจจะพูดถึงในกรณีห้องนะคะที่แบบว่ามีห้องที่เงียบกว่านี้ไหมนะคะเราบอกคุณมีอะไรที่เงียบกว่านี้ไหมเราก็จะพูดว่าฮัลอินดักชัยอะดะนะคะคือคุณเนี่ยมีห้องที่ว่าเงียบกว่าบ้างที่เงียบกว่านี้ไหมต่อมานะคะเราจะใช้คำว่าอัรคอสก็แล้วกันเราจะถามเขาว่าคุณมีอะไรที่ถูกกว่านี้ไหมแล้วก็ถามเขาว่าฮัลอินดักชัยอัรคอสนะคะคือคุณเนี่ยมีอะไรที่แบบว่าถูกกว่านี้บ้างไหมแล้วก็ถ้าเราจะใช้คำว่าอักบัรนะคะเราก็จะบอกเขาว่าฮัลอินดักชัยอักบัรนะคะคุณมีอะไรที่แบบว่าใหญ่กว่านี้บ้างไหมแล้วก็คำสุดท้ายนะคะคำว่าอัฮซันนะคะอัฮซันเนี่ยก็คือคุณมีอะไรที่แบบว่าดีกว่านี้ไหมแล้วก็จะฮัลอินดักชัยอัฮซันแล้วก็คุณมีอะไรที่ดีกว่าบ้างไหมนั่นเองนะคะนะคะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งประโยคแรกของวันนี้นะคะอันนี้เนี่ยอ่านว่าขอลบแป๊บนึงรกมากโอเคนะคะก็คืออ่านว่าตอลาบตุกุรฟะบิฮัมมามนะคะผมขอห้องน้ำที่มีอยู่ในตัวได้ไหมอัฮซันนะคะแปลว่าดีกว่าอักบัรนะคะแปลว่าใหญ่กว่าอัรคอสนะคะแปลว่าถูกกว่าแล้วก็อะดะนะคะแปลว่าเงียบกว่านะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นประโยคคำถามเนาะฮัลอินดักชัยนะคะคุณมีอะไรที่จุดๆๆบ้างไหมให้เราเติมคำที่เราต้องการที่จะถามลงไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์